สวัสดีครับ สวัสดี อ่า ตอนแลงครับ ตอน สี่โมงครึ่งครับ พามาเบิง บรรยากาศ ไฮ่นาครับ หลังจากที่ดำไปแล้วประมาณ สามมือบ่สามมือครับ กะสีอยู่ประมาณนี้ครับ ฝนตกลงมาครับน้ำท่วมต้องเป่งน้ำออกครับ ต้องเป่งน้ำออกให้มันไหล ให้มันไหลเห็นแต่ปลายนะครับ ย่านเขาตาย จักน้อยกะสิ กะสิเขียวครับเขียวกะสิ มันกะสิมาหา หาใส่เบ็ดอยู่น้ำมันนี่แหละครับนี่ครับน้ำยังไหลอยู่ ขนาดดำไม่ไหมได้พี่น้องนี่ น้ำไหลครับ จักหน่อยเขาเขียวขึ้นนี่ผมก็จะย่างมาหาใส่เบ็ดแถวนี้แหละครับ ล่อง ใส่ชีวิตแบบบ้านๆเฮา นี่แหละครับ เนี่ยต้องเป่งต้องเป่งน้ำออกครับ เป่งนี่คืออีหยังเนาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยังเป่ง ผมก็จำบ่ได้ครับ เป่งน้ำมาดิ เป่งน้ำเพื่อที่ที่จะให้มันแบบน้ำพอดีครับอย่าให้น้ำมันขังแห้ง อันนี้ก็ถือว่าพอดีครับ เป่งน้ำก็คือว่าปล่อยน้ำออกแล้วครับปล่อยน้ำออก ปล่อยน้ำออกจากหน้าประมาณนั้นนะ พี่น้อง นี่แหละครับ นี่ยังถือว่าฟังนี่ยังหลายครับนี่ฟังนี่ น้ำยังท่วมไปเขาดิบปอดด้วยครับ แต่ว่าฟังนี่ก็โอเคแล้ว ครับ จักหน่อยป่าหลายๆได้พี่น้อง เขาเขียวนี่ ปลาคอปลาดุกนะครับ เพราะว่าหน้า หน้าของหนุ่มคำตานาเองบ่ได้ใส่สารเคมีครับหญ้าก็เลยหลายแน่น้ำกันของกันไทหน้านี่ครับ เดี๋ยวถ่าให้มัน เขาเขียวขึ้นจักหน่อยก่อนครับต้นเขาแข็งแรงก่อน จังสิมาตัด จังสิมาตัดหญ้าคันแท่หน้าครับให้มันเป็นแปลน มันจัง เป็นตะยางครับ วันดีขึ้นดีก็สิมาย่างเล่นอยู่นี่แหละครับอันนี้ตะกร้าครับ ตะกร้าที่ ที่ลกไปแล้ว ย่างหลายครับ ไปสิอยากได้กล้าไปดำก็ มาเอาแล้วครับมาเอาฟรี มา มาถอนเอารถครับ มาถอนหรือมาลกเอานั่นละ เนี่ยครับ ย่างหลาย ก้าข้าวเหนียวครับก้าข้าวเหนียวพันเตี้ย ใครอยากได้ก็มาเอาอยู่ พิกัดก็อยู่บ้านคำตานาครับ อำเภอสว่างแดนดินเท่านี้ละ หลายครับก้ากำลัง กำลังซัดขึ้นกำลังเขียวขึ้น น่าจะลกง่ายอยู่ครับ ตอน ผมดำนั้นมันลกยากครับเพราะว่าก้ามันยังอ่อนอยู่ นี่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็สิเริ่ม สิเริ่มยาวแน่แหละครับแข็งต้นก็สิแข็งแรง นี่ครับ หลายได้พี่น้อง แต่มอลกออกก็สิได้หลายร้อยเติบอยู่ ใครอยาก ได้กล้าได้หยังผู้ใดกล้าบ่พอก็มาเอาครับ ให้ฟรี นี่นะครับ อยากผู้ใดอยากได้ก็ คอมเมนต์มาเลยครับมา หรือโทรมาก็ได้ครับศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สามเก้าหนึ่งสามสามหนึ่งครับ เบอร์ผมเอง เนี่ยครับ บรรยากาศแรงๆแดดๆมันแดดแรงๆครับพี่น้องมื้อนี้ ปกติก็ ผมก็ลงไปลก หญ้าเขาแตะเช้าหมดแล้วครับแต่ว่ายามเว้นบ่ค่อยเฮ็ด ยามเว้นนอนเว้นครับ เล่นเฟซเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ใน YouTube เฮ็ดแบบขี้คร้านครับเฮ็ดเกษตรแบบขี้คร้าน สิไปเฮ็ดเบิดมื้อก็บ่ไหวครับพี่น้อง ต้องค่อยๆปรับตัวไปครับ ปรับตัวไปอันนี้ก็ นี่ครับ อันนี้ก็เป้งน้ำออกครับ เป้งน้ำออกจากหน้า ครับ เขียวดีครับกา นี่ครับ บ่อกบกะ น้ำเต็มท่อรอครับ กบก็บ่รู้ว่าจักยั่งหรือบ่ยั่ง นี่ครับ หนุ่มคำตานานี่โชคดีอยู่ครับหน้าเป็นเป็นหน้า เป็นหน้าใกล้บ้านครับ เป็นหน้าใกล้บ้านหน้าตีนบ้าน มันก็เลยง่าย หน้าก็สิได้เปรียบกว่าคนอื่น มันมันมันสิงามอยู่ครับ นี่ครับ มันก็ติ หน้าใกล้บ้านหน้าใกล้บ้านก็บ่สกปรกคือสมัยตะกี้นะครับ ก็สะอาดอยู่ครับ หนุ่มคำตานาเองก็พยายาม ตัดนะครับตัดน้ำคันแท้หน้าให้มันแปลนให้มันหยังให้มันเป็นแต่เบิ้งให้มันเป็นแต่ย่างนะครับ นะครับ เขาละงามเลยพี่น้อง เบิ่งว่าปีนี้สิได้ สิได้จักกระสอบนะครับ จังมาลุ้นกัน อันนี้ผลจาก ฝนตกครับเฮ็ดให้ต้นแดงปลูกมา สามปีกว่าสี่ปีครับ หักลง มันแม่งจอมันพี่น้อง มันก็เลยหัก แม่งจอมันมันยังต้นบ่ทันแข็งนะครับ นี่ก็ว่าสิเฮ็ด ปลาพักกันจองแล้วครับ ปีหน้าว่ากันไหม จังสิให้มัน หลายกว่านี้ครับ ขยายพันธุ์ เฮ็ดแบบบ่ต้องเครียดนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆย่างมานี่ ตอนแรกบ่มีหยังหรอกครับ ย่างเลาะส้มสวนส้มสาไปซั่นแหละ อันนี้ก็แพ แพน้อยๆครับไปทะนั่งเล่นคลายเครียด ครับ มันดีขึ้นดีก็หนุ่มคำตานาก็มานอน ปูสาดนอนเล่นนอนฟังเพลงเล่นอยู่นี่แหละครับ ก็ หา ผักบุ้งหา ปลาครับ หาผักบุ้งหาหญ้ามาให้ปลา นี่ครับ ไป ถ้าผู้ใดคิดฮอดบ้านก็ เบิ่งเด้อครับ คลิปที่หนุ่มคำตานาอดไว้ ส่วนมากสิเป็น บรรยากาศ การใช้ชีวิต แบบบ้านๆเฮาล่ะครับ หนุ่มคำตานาก็ บ่ได้ตัดต่อหยังบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์อิหยังครับเฮ็ดบ่เก่งคือเพิ่น บ่เก่งคือจั่ง YouTube หลายๆ ท่านเพิ่นนะครับ อัดต่อเนื่องแล้วก็ลงเลยครับ เพราะว่าหนุ่มคำตานาเองก็เพิ่งจะ หัดเรียนรู้พวกนี้ครับบ่เก่งบ่เก่งปานใด บ่ทันเก่งเรื่องนี้วันต่อไปครับว่าบ่เก่งเลยก็ว่าได้ครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็นมือใหม่อีหลี หนุ่มคำตานาก็บ่เก่ง เรื่องโซเชียลปานใดครับ แต่ว่าก็อยากบันทึกไว้ล่ะครับ บันทึกไว้เถอะเบิ่งเจ้าของนี่ละ แค่มีคนติดตามมาเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยโอ้ยผมก็ดีใจ ยังคักแล้วครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ